เพราะด้วยการเสี่ยงดวงนั้นไทยสุรินทร์ก็ ไม่ไม่เคยซื้อครับแต่ว่าแม่บ้านก็ได้นิดหน่อยครับเพราะได้ค่าน้ำมันไม่กล้าเสี่ยงเยอะครับ ไม่กล้าเสี่ยงเยอะเพราะว่า กลัวมันไม่ไม่ได้ครับก็เลยเอาพอพอได้ลุ้น ของแม่บ้านพอพอได้นิดหน่อยก็ไม่มากครับ แต่สำหรับไทยสุรินทร์แล้วก็ไม่ได้ซื้อ อ๋อพอคนรู้ว่าน้องหญิงตัวจริง พากันมากันเริ่มออขอถ่ายรูปกันแล้วครับตอนนี้ <laughs> แม่บ้านก็ตั้งใจจะมอบ อ่า อะไรให้น้องเล็กๆน้อยๆอยู่ครับ ได้ แล้วก็หน้าเวทีก็ว่าจะเอาทิปไปให้น้องอยู่เพราะว่าได้รางวัลนิดหน่อยครับ แล้วก็จะให้ช่วงหน้าเวที
เสื้อน้องอุ๋งอิงขายค่ะ เสื้อทางนี้ค่ะเสื้อน้องอุ๋งอิงทางนี้ค่ะ สวยซักง่าย แต่กระโปรงก็เล่นมุก ใช้ใครซักก็ได้
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับทุกท่านที่แวะเข้ามาพูดคุยทักทายผ่านหน้าจอผมอาจจะไม่ได้อ่านข้อความทั้งหมดนะครับแต่ก็ ดีใจครับข้อความแต่ละอย่างผมอ่านในใจอยู่นะครับไม่ได้อ่านออกทั้งหมดเพราะว่าผมสายตาไม่ได้ลืมลืมเอาแว่นมาตามที่เรียนให้
เนียนมากไหม เสื้อน้องอุ๋งอิงขายค่ะ รุ่นล่าสุดเลยค่ะ ก็สนใจไหมคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
เสื้อน้องอุ๋งอิงค่ะรุ่นล่าสุดค่ะ
มันมีลมอยู่ช่วงบ่ายสองบ่ายสาม สี่โมงเย็น หลังจากนั้นก็ไม่มีลมแล้ว กลัวมันหมอกมันจะลงแล้วมันจะเย็น บ้านกับหนาวเมื่อก่อนหนาว คือสามเอ็ดหนาว ปีหนึ่งบอกปานใดวันที่สอง
โอ้ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยนะครับมีพระมหาคำจันทร์ภูมิ ภูมิพนานะครับผม เข้ามารับชมด้วยขอบพระคุณครับนมัสการพระคุณเจ้าด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกท่านที่ไม่ได้อ่านนามก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม แต่ว่าผมอ่านทุก ทุกคอมเมนต์เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับเพื่อนๆที่มารับชมก็ทักทายพูดคุยกันนะครับขอบคุณคุณโจด้วยนะครับน้องโจนะครับที่เข้ามา โอ้มีมีมีคนเข้าไปดูคลิปของไทยสุรินทร์แน่ๆเลยนะครับที่ว่าออกรถแอดหกหนึ่งทะเบียนผมครับเลขท้ายหกหนึ่งครับ ก็นั่นแหละผมไม่ได้ซื้อแต่แม่บ้านได้นิดหน่อยครับไม่มากก็ไม่กล้าลงเยอะไม่กล้าเสี่ยงครับ พอได้ค่าน้ำมันนะครับ <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม
เจ้าน้องอุ๋งอิง
ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
เจ้าน้องอุ๋งอิงค่ะ เจ้าน้องอุ๋งอิงค่ะแม่ค่ะดูก่อนค่ะ มาดูก่อนมาเจอน้องก่อนก็ได้ค่ะ ก็มาดูก่อนค่ะ มาดูก่อนได้เลยค่ะเป็นลายล่าสุดเลยค่ะ
นางงามของเราครับ โอเค ดูน้องดูเรียบทของน้องนะครับ สวัสดีครับท่าน
เมื่อคืนไม่ไป แน่นตึ๊บเลย
พักผ่อนบ้านก็ได้นะครับเดี๋ยวให้ไทยสุรินทร์รับก็ได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวก็จะพักแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวจะส่งต่อแล้ว หลังวันนี้นี่ส่งต่อ
<laughs> ไปชมบรรยากาศแทนนะครับจะไม่ได้พูดแทรกเพราะมันมีเสียงเพลงจากหน้าเวทีดังแล้วตอนนี้ ตอนนี้น้องก็ใส่เม็ดนะครับเพื่อป้องกันฝุ่นนะครับเพราะว่าพื้นที่ หญ้ามันมันไม่ไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้ครับหญ้าเปลี่ยน สวัสดีครับ ก็ ก็น่าน่าจะมี เหรอ นี่ก็ยังได้อยู่
ขึ้นมาสี่ร้อยคนหมุนติ้วติ้วไปหมดเลย
อ๋อ
มาช่องนี้แล้วมั้ง
ครับผมรบกวนเพื่อนๆแจ้งผลการรับชมอีกทีครับว่าช่วงนี้สัญญาณยังได้อยู่ไหมครับเพราะว่า บางช่องก็เขาบอกว่าไม่มีสัญญาณตอนนี้ก็เลยว่า เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ โอ้เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ช่วยขออนุญาตปิดเสียงก่อนครับ
เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์นะรีบปิดนะ
ครับ
เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์นะรีบปิดนะ
ปิดเสียงแล้ว